สวัสดีค่ะทุกทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องนชาชอบเล่นของเล่นนะคะ วันนี้นชานำเสนอกันดั้ม SD นะคะ ก็ก็ก็แต่ว่าจะมาแบ่งกันต่อกับเด็กชายยีนนะคะ เด็กชายยีนก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ไหนโชว์หน้าหน่อย และนี่นะคะเป็นตัวที่เด็กชายยีนจะต่อนะ เป็นตัว เอช จี เอ็กซ์ เอส ดี นะคะ ทุกๆคนเป็น อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Gundum Unicorn นะคะ ทุกๆคนอยู่ในโหมด Destroy Mode นะ จะมีโหมดธรรมดาด้วยนะ
แล้วของเธอล่ะ
ของเราเราจะต่ออันนี้ค่ะทุกๆคนนางจะเป็น SDW Hero นะ เป็นใครอะ Edward Second V เรามาต่อกันค่ะ
เนี่ยเนี่ยต้องหาซื้อไม่กี่อะ
คัตเตอร์น่ารักน่ารักอืม
ตรงนี้เลย โอ้โห
ว้า เยอะมากโว้ มีสีทองด้วย ว้า ว้ายน่ารักข้างในก็จะเป็นคู่มือนะ ชิงใครเสร็จก่อน
นอนก่อน
อ้าว ไม่สนุกหรอ
นี่เราได้ส่วนหัวแล้วนะครับ
เราได้ส่วนหัวแล้วนะ ติดสติกเกอร์ยากมากอ่ะทุกคน ได้แขนข้างขวาแล้ว
เสร็จแขนหนึ่งข้าง ได้ข้างแล้วครับ
อืม
ต่อไปจะต้องใส่ตัวนี้ก่อน
นี่ไง
อ๋อใช่ส่วนนี้เหรอ เอฟ หนึ่ง นะ มันให้เข้ารูนี้
นะคะฟรี ส่วนลำตัวของเรานะคะ
ส่วนขานะครับ
แต่สติกเกอร์นางอ่ะดีเนาะ ติดแล้วมันติดไปเลยอะเนาะ
แต่ว่ามันแอบติดยากเลย อันนี้อาวุธนะครับ อันนี้ส่วนช่วงล่าง
ส่วนช่วงล่างของเรานะ เดี๋ยวมีอาวุธตรงไหนอ่ะ ฝั่งนี้อีก มันมีฝั่งนี้อีกงอค่ะก็ยังไม่ฉีดอ่ะ
โชคดีหนู
ไม่เอาอ่ะ
ความสามัคคีเราไม่มีอยู่แล้ว นี่เราแข่งขันกัน
จ้ะ
คลิปหน้าจะให้เธอต่อตัวใหญ่ อัปเดตอาวุธใหม่นะครับ
เท้าของเราได้แล้วนะ เหลือฝั่งนี้ อ๋อ อาวุธ
บีหนึ่งต่อไป บีหนึ่ง มีมีดหนึ่งอัน
สี่สอง
ซีสองคือมือไม่ให้เสียบมือ ข้าง ซีสอง อ่าแต่ว่าเรายังไม่ได้เสียบเราต่อไปเราก็ดูนะ ซีแปดกับ ซีเจ็ดแล้วก็ อีหนึ่ง นี่ ซีแปด ซีเจ็ด
นี่นะคะ สุดท้ายเด็กชายยีนก็ต้องมาถอดแก้ เด็กชายยีนแก้มือให้ ได้แล้ว เพื่ออะไรอะให้ส่งอย่างนี้เหรอ เก่งจังเลยอะ น่ารัก น่ารัก น้องกันดั้มยูนิคอร์น นี่นะคะเราสองคนก็ต่อกันเสร็จแล้วนะ วันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด
กด ซับสไครบ์
ให้ช่องนชาชอบเล่นของเล่นด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปค่ะ บุยบุย